สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ให้มากนะคะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ให้ตั้งสติก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำอะไรลงไป เพราะถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ดี มันอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นมาได้ค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะได้มอบหมาย ให้ทำงานด่วนๆ งานที่เร่งรีบ งานที่ต้องใช้ความสามารถสูง แต่ถ้าใครมีงานเสริมมีงานพิเศษ ถือว่างานเสริมของตัวเราค่อนข้างที่จะส่งเสริมค่ะ มีแนวโน้มที่ดี ตั้งใจทำดีๆนะคะ เผลอๆรายได้อาจจะมากกว่างานหลักก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนน้องๆที่อยู่ในวัยเรียน ถ้าชอบเรื่องของการสอบแข่งขัน สอบเก็บคะแนน ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากนะคะ เพราะการแข่งขันค่อนข้างสูง การจะสอบติดหรือได้คะแนนที่ดีเนี่ย ต้องใช้ความตั้งใจพยายามเป็นอย่างมากเลยค่ะ ขอให้ตั้งใจเต็มที่นะคะ มีโอกาสสำเร็จค่ะ การเงินค่อนข้างดีค่ะ ถ้ามีปัญหาติดขัดก็จะมีคนช่วย หรือมีคนชี้ช่องทางใหม่ๆ เช่นอาชีพเสริม หรือสิ่งที่จะพัฒนาหรือสร้างเงินขึ้นมาได้ ใครมีปัญหาเรื่องการเงิน แนะนำให้ปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ดีเลยค่ะ คู่ของคุณจะใส่ใจคุณเป็นพิเศษ เข้ามาดูแลเอาอกเอาใจ หรือก่อนหน้านี้ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหากัน แนะนำว่าให้เปิดอกคุยกันนะคะ จะสร้างความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์กับคนรักของเรานะคะ เช่นแอบไปมีเล็กมีน้อยมีกิ๊ก ถ้าใครเป็นแบบนี้โอกาสที่จะถูกจับได้สูงมากๆเลยค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสจะได้จะโดนนะคะ คบใครคุยกับใคร บอกได้เลยค่ะ ว่ามีโอกาสเสียตัวสูงมากเลยค่ะ ส่วนน้องๆหนูๆวัยรุ่นวัยเรียน ก็ขอให้โฟกัสในเรื่องของการเรียนก่อนนะคะ เรื่องความรักอยากให้พักไว้ก่อน เรียนให้จบ ทำอนาคตของเราให้ดีก่อนค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังเรื่องของช่วงล่างค่ะ อาจจะเป็นขาเข่า เกิดอาการเหน็บชา การเป็นตะคริว ถ้ามีเกณฑ์ต้องเดินทาง ให้ตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถให้ดีนะคะ เพราะอาจจะเกิดปัญหาระหว่างทางได้ เรื่องโชคลาภ อาจจะมีโชคลาภจากการเดินทาง หรือมีโชคลาภจากยานพาหนะก็ได้ค่ะ แม้กระทั่งใครที่ไปพักค้างคืนตามโรงแรม หรือตามรีสอร์ท ก็ให้ดูเลขห้องนะคะ หรือให้ดูที่เลขทะเบียนของยานพาหนะที่เราเดินทางก็ได้ค่ะ สามารถนำเลขนั้นมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เลขนำโชคของคุณคือเลข หก